สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเด็กอวดดีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนิวพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีกลุ่มน้องๆเยาวชนค่ะ ที่จะพานิวแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปเรียนรู้ในศูนย์ต่างๆ ในฐานต่างๆ ที่มีความน่าสนใจเกี่ยวกับเกษตรที่เป็นเกษตรแบบพอเพียงด้วยค่ะ ซึ่งนะคะที่นี่ก็จะเป็นเปรียบเสมือนห้องเรียนนะคะ ที่เป็นห้องเรียนที่มีชีวิต ดังนั้นค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ก่อนที่เราจะไปเข้าห้องเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเคารพธงชาติกันก่อนดีกว่าค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
เป็นประชารัฐ ป่าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยได้ล้วนไม้ รักสมาคีไทยรักสงบ แต่เคารพไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเรือทุกอย่างเป็นชาติ พระโลกประเทศไทยทวีมีชัยชโย
ค่ะหลังจากที่เราเคารพธงชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวเข้าสู่ห้องเรียนธรรมชาติของเราในวันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีวิทยากรที่เป็นน้องๆเนี่ยพานิวนะคะ แล้วก็ เรา เขาเรียกว่าแก๊งเด็กตัวกระจิ๋วเนี่ย <laughs> ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกัน ซึ่งวิทยากรของเราก็คืออยู่ด้านนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันด้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องช่วยแนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงว่าเราชื่ออะไรนะคะ แล้ววันนี้จะทำหน้าที่เป็นอะไรบ้างค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ อันนะคะ วันนี้ก็จะพาน้องๆ แล้วก็พี่นิวค่ะ ไป
ศูนย์เรียนรู้
เข้าไปชมในศูนย์เรียนรู้นะคะ ไปดูตามฐานต่างๆอะค่ะ แล้วซึ่งเดี๋ยวจะพาไปที่ห้องประชุมก่อนนะคะ
คือห้องประชุมนี้เราจะไปดูว่าแต่ละฐานแล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างใช่ไหมคะ
ไป อธิบายไปแนะนำก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มไปเดินจริงๆอะค่ะ
นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวตามน้องอันนะคะ ไปดูว่าแต่ละฐานนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างก่อนที่เราจะไปลงพื้นที่กันจริงๆค่ะน้องอันเชิญเลยค่ะ เด็กๆพร้อมไหมยังคะ
พร้อมค่ะ
เชิญเลยนำพี่ไปเลยนำพี่ไปเลยเชิญเลยเชิญเลยเดี๋ยวพี่ตามไป เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาสู่ฐานแรกนะคะ ซึ่งเป็นเปรียบเสมือนห้องเรียนรู้ของเรานะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ลงพื้นที่ไปดูอะไรกันบ้างค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าวิทยากรของเรานะคะก็คือน้องอันนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะพี่นิวต้องขอน้องอันนะคะ ว่าเดี๋ยวพี่นิวจะขอเป็นนักเรียนพร้อมกับน้องๆนะคะ นี่คือตอนนี้เป็นเพื่อนกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนเป็นเพื่อนในห้องเรียนเดียวกัน แล้ววันนี้จะไปลุยกิจกรรมพร้อมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวฝากให้น้องอันเนี่ยช่วยอธิบายนิดนึงว่าวันนี้ฐานแต่ละฐานมันมีชื่อว่าอะไรบ้าง แล้วเราจะได้ไปเจออะไรบ้าง เชิญเลยค่ะน้องอัน
ฐานนะคะวันนี้ที่เราจะพากันไปดูกันนะคะ ก็จะมี ฐานคนมีน้ำยาค่ะ
ค่ะ
คนรักสุขภาพค่ะ คนรักทุ่ง คนรักป่า คนรักน้ำ คนเอาถ่านนะคะ แล้วก็ คนรักแม่ธรณี แล้วก็หมูหลุม แต่ ในฐานคนมีน้ำยาเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเอาวัสดุที่เรามีจาก ในสวนของเราอะค่ะที่ปลูกเอาไว้ค่ะนำมาทำเป็นน้ำยาสระผม น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้าสบู่อย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เองในครัวเรือนด้วยแล้วก็
ค่ะ คือเป็นสมุนไพรในสวนเรานี่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่า ก็จะปลอดภัยค่ะ
ค่ะไร้สารพิษเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ ต่อไปนะคะเป็นฐาน คนรักป่า
ค่ะ
ก็คือต่อเนื่องมาจากตะกี้นี้แต่เพราะว่าจะปลูกป่าค่ะ
อืม
ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างค่ะ
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนี่คือยังไงอะคะน้องอัน
คือปลูกป่านะคะ3อย่างค่ะก็คือป่าเศรษฐกิจ แล้วก็ป่า ก่อสร้างค่ะ
อืม
อย่างสุดท้ายก็คือป่าอาหาร ป่าเศรษฐกิจก็จะเป็นพวกต้นยางค่ะพวกต้นกฤษณาอย่างเงี้ยค่ะปลูกไว้
อืม อ๋อ
ค่ะแล้วก็ก่อสร้าง ก็จะเป็น พวก
ไม้ยางอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะไม้ยาง
ที่ไว้เอาไปทำเสาบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็อาหารก็คือพวกมะม่วงมะไฟอย่างเงี้ยค่ะปลูกกันใช่ค่ะก็จะเป็นหลากหลาย
ผลไม้ต่างๆอ๋อ ค่ะ
ค่ะ แทนที่เราจะเรียนรู้ธรรมดาเราก็จะมีเป็นฐานผจญภัยให้น้องๆเขาแบบไม่น่าเบื่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ให้ร่วมสนุกกัน
มีฐานผจญภัยต้องถามเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆพร้อมกับการผจญภัยกับเราวันนี้ไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
100%
โม้เปล่า
ไม่ครับ
ถ้าเกิดพร้อมนะขอเสียงพร้อมๆกันหน่อยเห็นเมื่อกี้มีการปรบมือเป็น step ด้วยนี่ขอฟัง step การปรบมือหน่อยได้ไหม พร้อมยังเอานัดแนะกันให้ดีนะพร้อมยัง พร้อมแล้วเริ่มเลย เอางี้ดีกว่าพี่ให้โอกาสอีกรอบนึงดีกว่า <laughs> ให้มีความพร้อมเพรียงกันหน่อย <laughs> เอาพร้อมนะพร้อมนะ
3 2 1
โอ้โหโอเคยังค่อยโอเคหน่อยเอาทีนี้นะคะเรา ชมถึงความพร้อมแล้วนะคะนิวเองนะคะก็พร้อมที่จะไปลุยกับน้องๆแล้วพร้อมกันนั้นนะคะคุณผู้ชมทางบ้านพร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วไปลุยกันเลยได้ไหมไปเลยป่ะ
ไปเลย
ไปเลยค่ะน้องๆลุกขึ้นเลยเดี๋ยวให้น้องอันเป็นคนพาไปหน่อยนะคะฐานแรกต่อไปเป็นยังไงโอเคไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม ฐานแรกนะคะก็คือฐานคนรักน้ำนั่นเองค่ะเดี๋ยวนิวนะคะจะลงไปผจญภัยกับน้องๆนะคะเขาเรียกว่าเป็นแพในการโยงแล้วข้ามไปฝั่งนู้นนะคะแล้วก็เรามีน้องๆที่จะขึ้นแพไปกับนิวแล้วนะคะคือน้องอะไรเอ่ยเมื่อกี้ที่ครูเลือกไว้มีน้องดอทไหนน้องดอทยกมือหน่อยน้องดอทน้องบิ๊กยกมือหน่อยแล้วก็น้องโอนี่นะคะ สองหนุ่มแล้วก็หนึ่งสาวนี่นะคะจะผจญภัยกับนิวในฐานของคนรักน้ำค่ะแล้วเดี๋ยวน้องๆที่เหลือเนี่ยเขาจะไปรอเราฝั่งด้านนู้นนะคะไปดูว่าเราจะไปถึงฝั่งอย่างปลอดภัยหรือเปล่านะคะนิวก็ต้องฝาก กับฝีมือการเขาเรียกว่าดึงแพของน้องๆด้วยนะคะเดี๋ยวไงเราไปติดตามชมกันค่ะใส่เสื้อชูชีพด้วยนะคะจะได้ปลอดภัยนี่ นะมารวมกันเร็วคน
ที่จะลงรวมกับพี่
ปึ๊บ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ดูแลพี่ด้วยนะ ได้ไหมคะ ดูแลพี่ด้วยนะ เราจะไปถึงฝั่งกันอย่างปลอดภัยไหม
ปลอดภัย
มีคนบอกไม่รู้ด้วยเอ๊ะยังไงอ๋อคนเมื่อกี้คนที่นำร้องเพลงชาติไงวันนี้ <laughs> อ้าวพร้อมยังคะ
พร้อม
ส่งสัญญาณหน่อยพร้อมยัง
พร้อม
โอเคงั้นไปกันเลยค่ะไปเลยค่ะ เฮ้ยพี่จะขึ้นได้ไหมเนี่ยเฮ้ยพี่จะขึ้นได้ปะเนี่ย นั่งนิ่งๆก่อนเดี๋ยวพี่จะขึ้นไป
ดึงมา
เฮ้ยดึงน้องดึงเข้ามาให้พี่หน่อย ได้ป่ะได้ป่ะ
เป่านกหวีดเนาะ เป่าเลยเป่า ไปเลย เป่า
เอานะคะ นะคะนี่เราอยู่บนแพกันแล้วนะคะ คนรักน้ำค่ะเนี่ยนะคะได้ใกล้ชิดกับน้ำจริงๆนะคะนี่ เย้ค่อยๆขึ้นไป ทำไมทิ้งพี่ล่ะทำไมทิ้งพี่อยู่คนเดียวล่ะ เฮ้ยเอาเข้าไปอีกได้ปะวะ เมื่อสักครู่นะคะก็เป็นฐานแรกนะคะที่เราพิสูจน์กันแล้วนะคะว่าเราสามารถที่จะข้ามน้ำมาได้ด้วยความสามัคคีของน้องๆทุกคนนะคะพี่นิวถามก่อนน้องโอเมื่อกี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่อะ
ไม่ตื่นเต้นเลยทำไมพี่ตื่นเต้นจังเลยอะเมื่อกี้นะคะขึ้นแพนะพอถึงฝั่งปุ๊บน้องเนี่ยกระโดดกันขึ้นไปหมดเลยเหลือนิวอยู่ในแพคนเดียวแน่นะคะดีมากเลยดอสเป็นไงบ้างเมื่อกี้สนุกไหม
สนุกครับ
น้องบิ๊กอะคะสนุกไหมคะ
สนุกครับ
เอ๊ะน้องบิ๊กนี่เวลาสนุกกับไม่สนุกนี่หน้าเหมือนกันเลยนะสนุกไหมคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูฐานต่อไปกันเลยเนาะว่าฐานต่อไปเนี่ยจะมีความน่าสนใจยังไงแต่รับรองว่านะคะน้องๆจะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะอ่ะไปเลยนะคะตรงไหนต่อเดินไปตรงนู้นใช่ไหมอ่ะเอาเด็กๆไปกันเร็ว น้องไอคะคือตอนนี้เนี่ยเราก็คือลงอยู่ในพื้นที่ของสวนที่เป็นการเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ฐานนะคะ
มีทั้งหมด9ฐานค่ะ
9ฐานใช่ไหมแล้วหลังจากที่เราจัดกิจกรรมตรงนี้เนี่ยมีคนมาดูกิจกรรมของเราเยอะไหมเอ่ย
เยอะค่ะ
เยอะใช่ไหมคะแล้วก็อย่างน้องๆเนี่ยที่มากับพี่นิวในวันนี้เนี่ยก็คือน้องๆที่อยู่ในพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขามาร่วมกิจกรรมแล้วเขาว่ายังไงกันบ้างเนี่ยเขาชอบไหมหรือเขาเป็นยังไงบ้างไหม
ชอบค่ะก็
อ๋อชอบใช่ไหม
อยากจะมาทำอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ยนี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพี่นิวเห็นตรงนั้นละว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่เพราะว่าหลังจากที่เดินดูในสวนเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นสิ่งแปลกๆไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แปลกๆหรืออะไรเนี่ยมากมายเลยเดี๋ยวมาตรงนี้นิดนึงค่ะอ้าวน้องๆ ใครจะสามารถบอกพี่นิวได้บ้างว่าอันนี้มันคืออะไรเนี่ยทำไมมันดูรูปร่างแปลกๆประหลาดจัง
ต้นบุกครับ
ต้นบุกเหรอ อ๋อนี่มันคือต้นไม้เหรอมันไม่ใช่ดอกไม้เหรอ
ต้นไม้
อันนี้เราจับมันได้ไหมคะเนี่ยมันจะคันมันจะอะไรไหม
ได้แต่ว่าถ้าโดนมือมันจะเหม็นครับ
มันจะเหม็นครับ
จริงเหรอ
ครับ
ตรงไหนถ้าเกิดเราโดนตรงไหนมันถึงจะเหม็น อันนี้คือเหม็นมากเลยป่ะพี่นิวลองได้ป่ะมันไม่มีพิษใช่ป่ะ
ไม่
แต่มันเหม็นอย่างเดียวใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้คือดอกหรือหัวของต้นบุกที่มันโผล่ขึ้นมาจากดินนะคะแล้วน้องเขาบอกว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดเราไปโดนมันก็จะมีกลิ่นเหม็นด้วยเราลองโดนดูสิ คือนิวไม่เคยเห็นหรอกเพิ่งเห็นอันนี้เป็นครั้งแรกด้วย ไม่เหม็นนะ <laughs> ทำไมมันก็ไม่ค่อยเหม็น
ต้องขยี้ครับ
อ๋องั้นพี่ขอตัวแทนดีกว่า
ว้าย
สงสัยจะเหม็นจริงค่ะคุณผู้ชมไหนใครขอเป็นตัวแทนคนหนึ่งเลยดีกว่า งั้นพี่เป็นคนคือเราเด็ดอย่างนี้เราก็ขยี้เลยเหรอ
ครับ
อย่างเงี้ยนะ
โคตรหอม
อย่างเงี้ยนะ
บางทีถ้าเกิดใหม่ก็ ไม่
แต่มันแต่อันนี้น่าจะเกิดใหม่นะมันเลยไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดจริงๆคือมันจะเหม็นมากเลยใช่ปะ
หาแมง
ดูน้องๆทุกคนนี่ลุ้นกับนิวมากเลยนะคะว่าดูสิมันจะเหม็นหรือเปล่านะ แต่มันก็มีแอบมีกลิ่นเหมือนกันเนาะ <laughs> อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่นะคะคือไอหัวเนี้ยนอกจากที่มันจะมีกลิ่นเหม็นแล้วเราสามารถนำมันไปทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าคะเด็กๆเอาไปทำอะไรนะน้องวิวเอาไปทำอะไรนะคะอันนี้
เอาไปต้ม เอาไปต้มค่ะ
เอาไปต้มได้ด้วยอันนี้กินได้เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อเป็นอาหารของเราก็ได้ด้วยแสดงว่าการที่เรามาศึกษาเรียนรู้ในป่าหรือว่าในสวนที่เขาจัดให้มีการเรียนรู้แบบนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นพืชพันธุ์ต่างๆที่มันสามารถนำไปกินได้หรือว่าบางอย่างก็สามารถที่จะเอาไปปลูกที่บ้านได้ใช่ไหมคะ <laughs> นี่ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนแบบ ความเป็นพื้นบ้านนะคะคุณผู้ชมเชื่อว่าเด็กในเมืองเนี่ยจะไม่เคยสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะน้องๆบอกว่าไอ้เจ้าหัวบุกเนี่ยพอมันผุดขึ้นมาแล้วกลิ่นของมันก็จะเหม็นแล้วพอมันเหม็นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่หลอกล่อแมลงลงไปซึ่งแมลงที่มันลงไปเนี่ยก็จะเป็นพวกแมงกุจีใช่ไหมที่มันอยู่ตามขี้ควาย ซึ่งตัวนั้นเราสามารถนำมาทำเป็นของกินได้
แล้วก็แมงหัวบุกด้วยค่ะ
แมงอะไรนะคะ
แมงหัวบุก
แมงหัวบุกกินได้ไหม
คั่วได้ค่ะ
อ๋อไปคั่วกินได้ด้วยเอาเป็นว่าไอ้ดอกนี้มันอาจจะยังไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดเราเดินออกไปแล้วเจอดอกอื่นๆน้องๆใครเจอแล้วมีแมลงเรียกพี่นิวด้วยนะเดี๋ยวพี่นิวจะไปดู ต่อไปจากไอ้เจ้าดอกบุกนี้นะคะเราไป ต่อเลยนะคะว่าจะมีฐานอะไรเห็นน้องๆบอกว่าข้างหน้านู้นเนี่ยมีเก็บผลไม้มีผลไม้ให้เราเก็บและที่สำคัญนะคะมีหมูด้วยเดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
พี่นิว
<laughs>
เก็บเยอะดิโอ้เก็บหมดต้นเลยบอก
ตะกร้าอยู่ไหนใส่ตะกร้าเลย และนี่นะคะก็คือกิจกรรมการเก็บมะไฟของน้องค่ะเดี๋ยวยังไงดูไปช่วยน้องๆเก็บมะไฟก่อนนะคะอันไหนเก็บได้บ้างบอกพี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะได้เก็บ
ครับ
โอ้โหเอาซะสูงเลยอ่ะพี่ก็เก็บไม่ถึงอะดิ <laughs> อันนี้เก็บปุ๊บกินได้เลยปะ
ได้
เดี๋ยวเราจะมาชิมมะไฟกันนะคะ
หวาน
มะไฟเดือน5ลูกว่าเดือน6เคยร้องมาเพลงเนี้ย
ไม่ค่ะ
ไม่เคยร้องอยู่ร้องเป็นคนเดียว
หวาน
มะไฟหวานมากเลยค่ะ ปกติเราจะเจอมะไฟลูกใหญ่ก็จริงแต่ว่าจะมีรสเปรี้ยวมากแต่สำหรับมะไฟที่นี่เนี่ยลูกเล็กแต่ว่าหวานเจี๊ยบเลย หวานจริงเปล่า
จริง
และไม่เพียงเท่านั้นนะคะไม่ใช่ว่ามะไฟตรงนี้เนี่ยคนจะกินได้อย่างเดียวเห็นบอกว่า ไม่ว่ามะไฟที่มันจะตกอยู่ตามพื้นหรือว่าผลไม้ที่มันตกอยู่ตามพื้นเนี่ยเรายังสามารถเก็บแล้วนำไปให้หมูตรงนู้นกินได้อีกด้วยเห็นบอกว่าหมูมีกี่ตัวคะเนี่ย
สอง
สองตัว
ลูก
อุ้ย แล้วหมูมีชื่อป่ะ
มี
เหรอมีชื่อป่ะ
ไอ้เท่า
มีชื่อเท่า เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเจ้าหมูชื่อเท่าเนี่ยเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยช่วยกันเก็บผลไม้แล้วก็เอาไปให้เจ้าหมูในเล้ากินกันดีกว่าค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของหมูป่าแล้วเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ย มีอยู่แค่2ตัวใช่ไหมคะน้องโอแล้วตอนนี้ออกลูกมาเป็นกี่ตัวแล้วเนี่ย
เจ็ด
ตัวใช่ไหมโอ้โหนะคะคุณผู้ชมนี่ก็อย่างที่บอกนะคะนี่มีอาสาสมัครนะคะไปเก็บผลไม้มาให้นิวแล้วนะคะซึ่งผลไม้เหล่านี้ก็คือหาได้ในสวนนี่เองนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของมะไฟเป็นส่วนของกระท้อนเนี่ยนะคะอันไหนทานได้คนก็ทานแต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันตกแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะทานได้เป็นแบบนี้เนี่ยเราก็เอามาให้หมูได้นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่กิจกรรมการให้อาหารหมูกันได้เลยค่ะ โยนไปให้ได้เลยเหรอ
ได้เลย
ไป อุ้ยชนมัน
นี่โยนให้ตัวเมียด้วย
มีทั้งตัวผู้ตัวเมียเลย แต่ที่ยังเป็นลูกที่สวยงามแบบนี้อยู่เราก็กินได้เดี๋ยวเราจะให้น้องดอสน้องดอสบอกว่าเราจะกิน เจ้า กระท้อนเนี่ยเราต้องทำยังไงนะ น้องดอสเข้ามาในกล้องหน่อยเลยลูกทุบเอาเลย งั้นโชว์หน่อย โอ้โหโชว์หน่อยไปนู่นไปนู่นเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง รอกล้องหน่อยแล้ว เอาสิเอาสิ นี่ก็กินได้แล้วเหรอเนี่ย เอาเน่าโถเอ้ยอุตส่าห์ใช้แรงอุตส่าห์ใช้แรงเน่ายังกินไม่ได้นะคะนี่เห็นไหมคะว่าคือการอยู่กับธรรมชาติเนี่ยจะให้ทำให้น้องๆเด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเราไม่มีมีดในการปอกกระท้อนเนี่ยใช้ยังไงทำได้บ้างนะคะซึ่งนี่นะคะนี่อันนี้ได้ไหมคะลูกนี้
ได้
ลูกนี้ได้ เนี่ยค่ะเขากำลังดูกันอยู่นะคะ นี่ หลังจากเมื่อกี้โชว์กันทุบไปแล้วนะคะเน่าอันนี้มาปอกแบบปกติกันบ้างอันนี้ได้ไหมคะเนี่ย
ได้
โอ้โหเนื้อสวยงามพอได้พอได้พอได้ นี่ไงพอได้เนี่ยนะคะ ไหนพี่ขอชิมสักอันได้ไหมอันนี้ก็ได้นี่อันนี้เม็ดๆตรงนี้นะ อร่อยค่ะ หวานแต่ไม่หวานมากจะมีอมเปรี้ยวนิดนึงซึ่ง รสชาตินี้นิวชอบมากเลย น้องๆชอบกินกระท้อนป่ะ
ชอบ
นะคะนี่มีแนวร่วมแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บกระท้อนแล้วก็ อย่างที่บอกอันไหนเน่าให้หมูอันไหนกินได้เสร็จพี่นิวค่ะเดี๋ยวไปสู่กิจกรรมต่อไปเลยนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวพักกินกระท้อนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกิจกรรมต่อไปค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่เราผ่านการทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปดูเจ้าดอกบุกไปเก็บแมงกุดจีไปเก็บผลไม้นะคะแล้วก็ไปให้อาหารหมูกันเดี๋ยวให้น้องอันช่วยสรุปนิดนึงค่ะว่าที่เราผ่านมากันเนี่ยช่วงแรกเนี่ยสิ่งที่น้องๆหรือว่าคนที่มาท่องเที่ยวที่นี่จะได้รับเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็คือว่าที่นี่ค่ะทำเป็นอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
จะไม่มีปุ๋ยเคมีค่ะจะ
ไม่มีสารพิษเลย
เป็น ใช่ค่ะแล้วอย่างผลไม้ที่น้องๆเด็ดมานะคะก็
ค่ะ
ได้มาจากอินทรีย์นะคะคือปลอดภัยกินได้เลยค่ะแบบว่าแล้วก็ไม่เป็นพิษ ให้หมูให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบขับถ่ายได้ดีค่ะ
อืม
แล้วฐานนี้จริงๆแล้วเป็นฐานหมูหลุมอะค่ะค่ะคือจะใช้ทำ
ค่ะ
มูลของมันอะเป็นปุ๋ยอะค่ะคือมันก็คือจะขุดหลุมมาลึกไป1
อืม
เมตรอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ให้มันขับถ่ายมาแล้วก็จะเป็นปุ๋ยที่ได้จากมูลมันก็เอามาใส่ ต้นไม้อะค่ะใส่ต้นไม้ใช่
อ๋อ พี่นิวมองเห็นอยู่อย่างหนึ่งคือการที่เรามีกระบวนการในการหมุนเวียน จากต้นไม้ที่เราทำอย่างเกษตรแบบอินทรีย์ผลไม้ที่ได้มาเนี่ยอันไหนที่เสียให้หมูแล้วพอหมูกินปุ๊บถ่ายมูลออกมานะคะแล้วก็เป็นสุขภาพดีของหมูด้วยถ่ายมูลออกมาเสร็จแล้วมูลของเราที่เราได้จากหมูเนี่ยก็ยังเอากลับไปใช้กับต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ผลไม้มะไฟกระท้อนได้อีก เนี่ยค่ะพี่นิวว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็น้องๆเนี่ยมองเห็นไหมว่าการที่เรามีป่าการที่เราช่วยกันอนุรักษ์ต้นไม้ช่วยกันปลูกต้นไม้เนี่ย ผลประโยชน์มันเยอะมากเลยอย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังมีเจ้าแมงกิมจีไว้คั่วกินถูกป่ะ
ครับ
มีกระท้อนหวานๆไว้กินถูกป่ะ
ครับ
มีมะไฟอร่อยๆไว้กินดังนั้นเราต้องช่วยกันดูแลอะไรคะ
สิ่งแวดล้อม
นี่เห็นไหมน้องๆเขาซึมซับได้เลยแล้วไม่เพียงเท่านั้นไม่ให้กิจกรรมที่จะสอนให้น้องได้มีความรู้เท่านั้นนะคะยังมีกิจกรรมผจญภัยที่น้องๆเขาจะได้รับความสนุกอีกอยู่ทางด้านนู้นเดี๋ยวยังไงเราไปชมกันได้ค่ะ
ค่ะที่ศูนย์การเรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีกิจกรรมฐานเรียนรู้นะเยอะจริงๆตอนเดียวคงไม่พอค่ะเพราะว่านิวกับน้องๆนี่กำลังสนุกกันอยู่เลยคราวหน้านะคะมาติดตามกันต่อกับรายการเด็กอวดดีกับน้องๆกลุ่มนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ